โอเค สวัสดีครับนะครับ อ่ะ เจอกันใน episode ที่ 12 นะครับ episode ที่ 12 ผมจะมาพูดถึงฟีเจอร์บน FreePBX อีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัว Paging Intercom นะครับ หรือว่า Intercom แล้วก็ตัวระบบประกาศนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของตัว FreePBX เนี่ยนะครับ ก็รองรับการทำงานในลักษณะนี้เหมือนกัน ผมยกตัวอย่างให้ดูกรณีที่เราทำระบบประกาศนะครับ เช่น แบบนี้ โอเคนะครับ สมมติผมมีระบบแบบนี้นะครับ ผมมีตู้ที่เป็น FreePBX ผมมีลำโพงนะครับ ผมมีลำโพง horn นะครับ ซึ่งเป็นอาจจะเป็น SIP horn ก็ได้นะครับ ซึ่งจะให้ดีสุดก็จะอาจจะเป็น SIP horn เนี่ยครับ คุณไปติดตามจุดต่างๆนะครับ ปกติเนี่ยระบบประกาศพวกนี้เราก็จะใช้ในส่วนของตัวเครื่องเสียง ระบบประกาศที่เป็นเฉพาะอยู่แล้วถูกไหมครับ แต่ถ้าเรามีระบบโทรศัพท์ที่เป็น IP อยู่นะครับ อย่างเช่น FreePBX เนี่ยนะครับ คุณต้องการเอาระบบพวกนี้ มาทำงาน เป็นลักษณะของตัวระบบประกาศนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ โดยการ ใช้ในส่วนของตัว SIP Speaker นะครับ มันจะมองให้มองตัว SIP Speaker เป็นหัวโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง ซึ่งมันไม่มีหู เป็นหัวโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง ดังนั้นตัวนี้มันก็จะเสียบสายแลนใส่เข้าไปได้นะครับ ก็อย่างของตัวนี้เป็น 2N SIP Speaker Horn เนี่ยนะครับ ผมก็ตั้งให้เป็นเบอร์ 1,300 นะประมาณนี้นะครับ หรือจะใช้เป็นIP Speaker นะครับ เป็นเหมือนเป็น IP Speaker รุ่นนี้ก็จะเป็น GSP 3050 นะครับ อย่างของอันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อของ Grandstream นะครับ คุณสามารถแบบติดไว้บนฝ้านะครับ บนฝ้าตามห้องต่างๆเนี่ยครับ ไม่ต้องติดถึงขนาดที่เป็น horn สามารถติดเป็นแบบนี้ได้เลย มันก็จะเป็นหัวโทรศัพท์เปรียบเสมือนมันเป็นหัวโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะครับ รองรับในส่วนของตัว SIP Protocol นะครับ หรือคุณจะใช้ในกรณีที่เป็นหัวโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้นะครับ รูปแบบแบบนี้คุณจะเห็นว่าพอมันเป็นรูปแบบของ IP เสร็จปุ๊บเนี่ยครับ เวลาที่คุณต้องการที่จะประกาศข่าวสารหรือประกาศอะไรสักอย่างหนึ่งในออฟฟิศของคุณเนี่ยนะครับ คุณไม่จำเป็นจะต้องแบบปกติคุณทำระบบประกาศใช่ไหม คุณจะต้องเดินไปณจุดที่มีไมค์ตั้งอยู่ มีเครื่องเสียงตั้งอยู่ถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณทำระบบแบบนี้นะครับ คุณไม่จำเป็นเลย คุณยกหูโทรศัพท์เครื่องไหนก็ได้ที่อยู่ในออฟฟิศของคุณที่เป็น IP เนี่ย แล้วคุณก็กดเบอร์ที่ต้องประกาศ มันก็จะประกาศออกไปได้เลย เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ว่าตัวอย่างจะเป็นแบบนี้ สมมุติว่าตอนนี้นะครับ ผมมีเบอร์ 1001 กับ 1002 สมมุติเป็น SIP Speaker แล้วกันนะครับ ให้มองว่ามันเป็น SIP Speaker แล้วผมจะใช้เครื่องนี้ประกาศ ผมลองประกาศดูนะครับ ผมกดเลย สมมติว่าผมตั้งว่าเบอร์ประกาศเป็นเบอร์ 6003 ผมก็พิมพ์ 6300 นะครับ แล้วผมก็ประกาศนะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5 1 2 1 2 1 2 ใครจอดรถขวางไว้ เลื่อนรถด่วนไม่งั้นยางแตกขอบคุณครับอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับ เราก็ใช้หัว phone เนี่ยเป็นตัวประกาศได้เลย ดังนั้นคุณจะใช้หัว phone เครื่องไหนก็ได้ประกาศ และการประกาศคุณสามารถจะจัดเป็นโซนได้นะครับว่า คุณตั้งเบอร์ 6,300 ประกาศเฉพาะ 2 เครื่องนี้ เครื่องนี้กับเครื่องนี้นะครับ ประกาศดังแค่ 2 จุดนี้6คุณตั้งเบอร์ 6,400 ประกาศดังทั้งหมดเลย หรือประกาศเฉพาะ SIP Speaker ซึ่งเราสามารถจัดโซนแบบนี้ได้นะครับ ลองให้ดูอีกทีนึงกดประกาศนะ ผมตั้งไว้เบอร์ 6,300 เป็นตัวอย่าง นะครับ นี่ สังเกตไหม เครื่องที่เป็นปลายทางไม่จำเป็นต้องยกหูคุณประกาศได้เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 กรุณายืนตรงเคารพ กรุณายืนตรงเคารพธงชาติ ขอบคุณครับ นะครับนี่ครับคุณก็ประกาศแบบนี้ได้เลยเห็นไหมครับ อันนี้คือตัวอย่างการใช้งานอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการ config ยังไงนะครับอ่ะ เริ่มแรกเลยนะครับ เริ่มแรกเลย ให้คุณไปที่ตัว FreePBX นะครับ FreePBX ของคุณ นะครับ เมนูที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ชื่อว่า Paging Intercom นะครับ ก็ไปที่ Application นะครับ แล้วก็ไปที่ Paging Intercom แบบนี้ โอเค ผมลบอันเดิมไปก่อน ปึ้ง ผมลบไป นะครับ ผมลบปึ๊กขอลบนิดหนึ่ง อันนี้คือที่ผมทำไว้เมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำใหม่เลยนะครับ ผมจะตั้งขึ้นมาสัก 2 กลุ่มนะครับผมจะตั้งขึ้นมาสัก 2 กลุ่มนะครับ ก็แยกหัวประกาศเลยนะครับ 3 กลุ่มแล้วกัน ประกาศหัวที่1นะครับ ประกาศจุดที่1นะครับ อาจจะประกาศใต้ตึก ประกาศจุดที่ 2 อาจจะประกาศทั้งตึก ประกาศจุดที่ 3 อาจจะประกาศแบบ ติดลำโพงประกาศไว้ที่ลานจอดรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถทำได้โอเค คุณก็มานี่เลยนะครับ add page group ตรงนี้ เห็นไหม ผมตั้งชื่อครับ ผมตั้งเบอร์ครับ มันจะเป็นเบอร์เบอร์หนึ่งนะ เป็น extension เบอร์หนึ่งเช่น 6,300 ผมตั้งชื่อว่า อะไรอะ เพจหนึ่ง นะครับ เพจหนึ่ง ผมตั้งชื่อว่าเพจหนึ่งนะครับ อาจจะตั้งเป็นโซนก็ได้นะ โซน A โซน B โซน C อ่ะผมตั้งโซน A ดีกว่า โซน A เอาโซน1นะครับ ทีนี้เนี่ยโซน1เนี่ย สมมติเราบอกว่าโซน1ถูกไหมแล้วโซน1ประกอบไปด้วยอุปกรณ์ตัวไหนบ้าง SIP เบอร์อะไรบ้าง เช่น บอกว่าประกอบไปด้วยเบอร์ 1,000 นะครับ SIP นี้เอาแค่เบอร์เดียว ผมก็เลือกตรงนี้ครับ device selected นะครับ ไอ้พวกอุปกรณ์พวกนี้ครับ SIP speaker แล้วก็ในส่วนIP speaker พวกนี้นะครับ เวลาที่คุณ ลงทะเบียนเนี่ยก็ลงทะเบียนเหมือนหัว phone ธรรมดาเลย ในตัวอย่างเนี่ยผมจะใช้ตัวหัวโทรศัพท์ธรรมดานี่แหละเป็น SIP speaker คุณก็ register ปกติที่มีอยู่แล้วนะครับ นี่เราก็เอามาเลือกใช้ได้เลย สมมติผมเอาเลือกเป็นเบอร์1นะครับ แค่นี้อันเดียวพอผมกด submit ผมสร้างขึ้นมาอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ อีกกลุ่ม 63001 นะครับ เป็นโซน2นะครับ ผมก็เลือกให้มันดังอยู่ที่ เครื่องที่2นะครับ แค่นี้ ทีนี้ผมทำโซน3ผมทำอีกโซนหนึ่งนะครับ โซน 606302 นะครับ เป็นโซน3นะครับ ไอโซน3เนี่ยผมให้มันดัง2เครื่อง ดังเครื่อง1กับเครื่อง2ดังลำโพงเครื่อง1กับเครื่อง2นะครับ จากนั้น ผมก็ submit เสร็จแล้วก็ apply ครับ ดังนั้นอ้าวนี่6301โทษทีศูนย์เกินไปตัวหนึ่งเดี๋ยวขอแก้ก่อน นะครับ เดี๋ยวผมขอแก้ตัวที่เป็น 63001 ก่อนนะ ผมใส่ศูนย์เกินไปนะครับ เดี๋ยวเราพอเราทำเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเรามาลองกันว่ามันดังตามที่เรากำหนดไว้ไหม นะครับ ก็คือ 6301 แบบนี้นะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับ เรามี 3 โซนแล้วนะ นี่เรามาลองกันครับว่า จากทั้ง 3 โซนที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย เวลาที่เราประกาศเนี่ย มันดังตามโซนที่เราประกาศไหมนะครับ นี่คือการ apply ใช้งานในส่วนของตัวหัว ในส่วนของตัว paging นะครับ ใช้กับตัวระบบโทรศัพท์ที่เรามีอยู่นะครับ ที่เป็น IP เราลองดูกันนะครับ อันดับแรกเลย อันนี้คือ โซน 1 โซน 2 ถ้าโซน 3 ก็จะดังทั้ง 2 เครื่อง ผมลองโซนแรกก่อนนะครับ ลองกด 6003 เนี่ยครับ ทดสอบทดสอบ 1 2 3 ทดสอบเห็นไหมครับ มันก็จะดังเครื่องนี้เครื่องเดียวเห็นไหม นะครับ นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ ต่อมาครับ ต่อมาผมทดสอบเบอร์ 6000 6001 นะครับ ผมเบอร์ 6301 นะครับ 6301 เห็นไหมดังเครื่องนู้น ทดสอบ 1 2 3 นะครับ เห็นครับ อ่ะ ทีนี้มัน โอเค นะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้สังเกตไว้ว่าเมื่อกี้เนี่ยนะครับ มันดังเสียงอะไร มันดังเสียงโอติกถูกไหมครับ มันดังเสียงโอติกโอเค แสดงว่า ตอนที่ทำเนี่ยผมมีการไปกำหนดให้มันดังเสียง ผมกลับไปแก้ไขก่อนนะครับ อย่างผมกลับไปแก้ไข 6003 ก่อน เนี่ยครับ ปกติมันไปเล่น default เสียงเป็น default อยู่ ผมเลือกให้มันเป็น beep แล้วกันนะครับ มันก็จะดังปี๊บ แล้วก็ค่อยประกาศนะครับ ไอ้ default เสียงเมื่อกี้มันเป็นบริษัทโอติกเมื่อกี้ผมอัดเสียงไว้นะครับ ผมเปลี่ยนใหม่ นะครับ โอเค ผมเปลี่ยนตรงนี้นิดนึง จริงๆมันให้เรามันสามารถตั้งให้สามารถเล่นเสียงอะไรก่อนก็ได้อย่างเช่นติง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  แล้วค่อยประกาศอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถทำแบบนั้นได้อย่างคือเราไปกำหนดตรง alert sound เมื่อกี้นะครับ อ่ะโอเคเราลองกลับมาทดสอบใหม่ ลองกลับมาทดสอบใหม่เดี๋ยวรอมัน reload ให้เสร็จก่อนนะครับรอมัน reload ให้เสร็จสักครู่อ่ะโอเคเสร็จละผมลองใหม่ 6,300 เห็นไหมมันดังตืดเลยเห็นไหม ทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบทดสอบ รถทะเบียนหมายเลข33527ย้ายรถด่วนไม่งั้นยางแตกขอบคุณครับ นะครับเราก็ได้ละโซน1ถูกไหมอ่ะเราลองโซน2ถ้าเรากด6301มันต้องดังเครื่องนู้นลองครับ เห็นไหมครับอ่ะ ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นะครับนี่ครับนะครับ ก็ได้แบบนี้ทีนี้โซน3 6 3 0 2ถูกไหมครับ6302เราลองดู มันจะดังทั้ง2เครื่องถูกไหมครับนี่ไง ทดสอบทดสอบทดสอบ นะครับ ลูกค้าที่นำรถเบนซ์สีขาว จอดขวาง รถมอไซค์ ยาม รบกวนเลื่อนด่วน ขอบคุณครับ นะครับ นะครับเราก็ทำเป็นแบบนี้เห็นไหมครับอันนี้คือรูปแบบการใช้งานในส่วนของ SIP นะครับในส่วนของตัว Paging นะครับ Intercom Feature นะครับก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับแล้วแต่เราจะเอาไปใช้ในรูปแบบไหนเนาะทีนี้เนี่ยนะครับหลายๆคนก็จะมีคำถามผมให้เพิ่มตรงนี้นิดนึงนะครับหลายคนอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะเวลาที่เราต้องการประกาศแบบเนี้ยเราอยากให้เขาตอบรับเรามาได้ด้วย ได้ จะให้เขาตอบรับเราเนี่ยได้ไหมคำตอบคือได้ครับเราก็สามารถใช้ในส่วนของตัว Duplex แบบเนี้ยได้เลยนะครับก็คือถ้ากด Duplex เมื่อกี้เราประกาศไปเนี่ยถ้าเขาสมมติคนที่ได้ยินเสียงประกาศแล้วเนี่ยเขาจะตอบกลับแล้วเขาจะตอบกลับเราไม่ได้มันเป็น one way นะครับคือเราประกาศได้อย่างเดียวแต่ถ้าเรา SIP เราตรงคำว่า Duplex เรากด yes เนี่ยเวลาที่เขาตอบกลับเนี่ยเราจะได้ยินเสียงเขาด้วยนะครับเช่นเราเอาไปประยุกต์ใช้ในการแบบเหมือนในออฟฟิศเนี่ยเรามีหัวโทรศัพท์วางตามแผนกต่างๆถูกไหมครับ เราวางตามแผนกต่างๆเราต้องการเรียกพนักงานมาประชุม ทุกคนเข้าห้องประชุมได้แล้วครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเขาตอบกลับมาเราก็จะได้ยินเสียงด้วยนั่นเองนี่คือกรณีที่เป็น duplex นะครับเป็น two way นะครับเราเรียก one way กับ two way แล้วกันเข้าใจง่ายหน่อยนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้งานในส่วนของตัวเมนู ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันชื่อว่า Paging and Intercom ที่มีอยู่ใน FreePBX ซึ่งสามารถทำให้เรานำไปใช้งานได้นะครับแล้วแต่เราเอาไปประยุกต์ใช้แบบไหนอ่ะโอเค ก็คลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม อย่าลืมนะครับ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำในตอนอื่นๆต่อๆไปนะครับ โอเค ขอบคุณครับ